สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับ สามสิบหกชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์นะคะทุกวันพฤหัสบดีวันนี้เป็นออของแผนกโภชนาการซึ่ง วันนี้เนี่ยครูแดงก็จะมาสอนทำ สลัดโรลนะคะวันนี้ครูแดงมี ผู้เข้ารับ การฝึกอบรมนะคะหลักสูตรระยะสั้นสามวันค่ะซึ่งมาจาก
เทศบาลหนองปรือ
เทศบาลหนองปลือนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะวันนี้เราก็จะมาแนะนำในเรื่องของมายองเนสค่ะวันนี้แม่แดงจะสอนในเรื่องของมายองเนส มายองเนสของครูแดงเนี่ยจะเป็นไข่สุกนะคะเริ่มแรกก็คือ เดี๋ยวเราเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะไข่ต้มสุกถ้าเป็นสีนี้เนี่ยครูแดงจะ ใช้ไข่เป็ดค่ะ ไข่เป็ดจะสีสวยกว่าไข่ไก่นะคะจะเห็นว่าน้ำสลัดของเราเนี่ยเป็นสีสวยนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายครึ่งถ้วย มีเกลือสองช้อนชา นะคะ ส่วนอันที่สองจะเป็นน้ำมะนาวหกช้อนโต๊ะกับน้ำส้มสายชูสองช้อนโต๊ะค่ะอันนี้เป็นส่วนที่สองนะส่วนที่สามจะเป็นนมข้นหวานค่ะ นมข้นหวานเราจะใช้นมข้นหวานสองร้อยสิบกรัมเท่ากับน้ำมันพืชเลยน้ำมันพืชเราก็จะทำจาก ใช้น้ำมันพืชที่จาก ถั่วเหลืองนะคะแต่ถ้าใครอยากจะมีสุขภาพดีจากใช้ทานตะวันอะไรก็ได้นะคะ ทีนี้ขั้นตอนเนี่ยมีอยู่แค่นี้เองนะคะแบบหมายถึงว่าส่วนผสมมีเท่านี้ทีนี้ขั้นตอน สิ่งแรก จะเห็นว่า ครูแดงมีในเรื่องของอะไรคะมีเครื่องปั่นนะคะเครื่องปั่นที่สำคัญเลยสิ่งแรกน้องช่วยแม่ถือตรงนี้ไว้นะคะกดไปนะคะ เราจะใส่ สิ่งแรกที่บอกว่าไข่ต้มสุกสองฟองเกลือสองช้อนชาแล้วก็น้ำตาลครึ่งถ้วยนะคะเราจะใส่ลงไปเลยนะคะ ครูแดงจะทำทีเดียวสองสูตรเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้แยกย้ายนักเรียนไปไปทำกันนะคะจะไปไปหล่อห่อในเรื่องของสลัดโลกัน เหมือนเดิมนะคะไข่ไข่ต้มสุกสองฟองนะพอดีพี่แดงครูแดงจะทำทีเดียวสองสูตรเลย น้ำตาลทรายครึ่งถ้วย เกลือสองช้อนชาทวนให้นะคะ ทีนี้จะพูดถึงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าเป็นโถยาวแบบนี้นะคะต้องมีส่วนผสมของน้ำถึงจะปั่นได้เราจะปั่นแห้งๆอย่างนี้ไม่ได้มันจะเสียนะคะเพราะฉะนั้นในเราใส่ในเรื่องของ น้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ อ่าปิดฝา ทีนี้พอปิดฝาปุ๊บเนี่ยค่ะลูก เราจะกดที่เบอร์หนึ่งนะคะเบอร์หนึ่งเพื่อที่จะให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากัน เห็นไหมคะว่าเป็นสีสวยมากๆเพราะว่ามันจากไข่เป็ดใช่ไหมคะมันจะสีสวยมาก ทีนี้เปิดฝานะคะ เปิดฝาค่ะไม่ต้องเครื่องนะคะ ใส่นมข้น หวานลงไปเลยค่ะสองร้อยสิบกรัม เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะใส่น้ำมันพืชลงไปได้เลยค่ะ ปิดฝาปิดเครื่องเพราะว่าธรรมชาติของน้ำมันนะคะมันจะลอยอยู่ข้างบนใช่ไหมคะเมื่อกี้เราใช้เบอร์ที่ต่ำหรือต่ำสุดเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันก็ยังคงลอยอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นจะใช้เบอร์ที่สูงสุดเลยนะคะปั่นต่อค่ะ เท่านี้เองค่ะง่ายไหมคะ แล้วมายองเนสอันนี้เนี่ยปลอดภัยในการ ที่เราจะรับประทานเข้าไปเพราะว่าเป็นไข่สุกปกติมายองเนสจะเป็นไข่ดิบนะคะแล้วก็อันนี้ค่ะถ้าอยู่ในตู้เย็นนะคะอยู่ได้หนึ่งเดือน นะคะอยู่หนึ่งเดือนเลยค่ะ อยู่ในตู้เย็นนะคะ จะเห็นว่าเข้ากันดีมากๆแล้วสีสวยกว่าในที่ครูแทงทำอีกใช่ไหมคะอันนั้นคือไข่ไก่ แต่พออันนี้เห็นไหมคะเปรียบเทียบกันเนี่ยเป็นไข่เป็ดซึ่งสีสวยกว่าเยอะเลย ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการทำมายองเนสเป็นแบบเป็นพื้นฐานใช่ไหมคะแต่ต่อจากนี้เนี่ยเราเราสามารถเพิ่มคุณค่าของของของ ในเรื่องของน้ำสลัดเนี่ยมันสามารถทำเป็นซีฟู้ดได้นะคะ นะคะเป็นซีฟู้ด จากที่เป็นมายองเนสเราสามารถทำเป็นซีฟู้ดได้ทำเป็น ในเรื่องของวาซาบิสดหรือเป็นผงได้นะคะ แล้วก็ ทำในเรื่องของซอสญี่ปุ่นได้ด้วยนะคะเป็นโชยุเป็นงาที่ลอยอย่างนี้นะคะเราสามารถไปทำ ต่อหนึ่งต่อจากนี้อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของงาขาวข้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องอันนี้ก็คือจะเป็นของเวียดนามก็จะเป็นเอ่อเป็นมีซอสของฮอยซินเข้ามานะคะมีเนยถั่วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราขายน้ำสลัดนะคะเราต้องมีหลากหลายให้ให้เขา เขาเลือกซื้อ แล้วสำหรับ มายองเนสตัวนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปทำในเรื่องของนะ ในเรื่องของไส้แซนด์วิชได้ด้วยถ้าเราใส่ไข่กุ้งลงไปในน้ำแซนด์วิชนะคะ มันก็จะเพิ่มราคาของเราขึ้นมาอีกนะคะอย่างนี้ค่ะมันเป็นสีที่ ดูเหมือนเป็นไงคะสี สีแบบราบเรียบแต่พอเราใส่ไข่กุ้งไปดูนะคะแอดมินเราแบบ สะใจมากนะคะว่าเราใส่ไข่กุ้งลงไปด้วยนะคะใส่มากน้อยเท่าไหร่มันอยู่ที่ตัวเราใช่ไหมคะแล้วก็ทำทานกับ ดูนะคะ ขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยนะคะใช้ในเรื่องของใส่ถุงมือแล้วก็หยิบขึ้นมาถ้าเราพันไม่แน่นมันก็จะหลวมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาพันพันแน่นๆนะคะเดี๋ยวเราจะให้ พี่สุสอนในเรื่องของการทำ ม้วนนะคะม้วนสลัดโลให้ดูซึ่งมันไม่ได้ยากเลยส่วนประกอบของเราเนี่ยก็จะมีผักนะคะตามที่เราชอบ ก็คือในเรื่องของผัก red oak green oak มีหมูยอ นะคะมีแครอทมีแตงกวาญี่ปุ่นทำไมต้องเป็นแตงกวาญี่ปุ่นด้วยล่ะ มันจะกรอบใช่ไหมคะ กรอบแล้วก็มีในปูอัดของเรา เอ่อเทคนิคของการที่จะทำให้ปูอัดสวยแบบนี้ นะคะ สวยแบบนี้ก็คือเราจะต้องคลี่เขาออกมาค่ะดูดูพี่สุดูนะคะว่าพี่สุเขาคลี่ยังไงคลี่ออกมาให้มันแบน นะคะผ่าครึ่งแล้วก็ทำให้มันแบบแบนออกนะคะอ่า สำหรับแผ่นเมี่ยงเนี่ยค่ะของเวียดนามเนี่ยเราจะแช่น้ำเนี่ยแปดวิคำว่าแปดวิก็คือนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะเราก็เอาขึ้นจากน้ำแล้วเราก็เอามาพันนะคะ ลักษณะนี้นะคะที่จะให้ ปูอัดหน้าทานก็คือคลี่เขาออก นะคะแล้วก็ผักวางหัวท้าย เดี๋ยวดูจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันไปทำนะคะแต่เราดูก่อนว่าห่อยังไงนะคะสำคัญคือต้องห่อให้แน่นเพราะว่าถ้าไม่แน่นปุ๊บเนี่ยเราหยิบมาเนี่ยเราจะไปจิ้มเนี่ยมันหลุดออกมาหมดเลยนะคะเพราะยังไงเนี่ยขอให้เป็น ในเรื่องของว่าห่อให้แน่นจริงๆนะคะ เพราะว่าของเขาไม่ได้ขาดง่ายหรอกค่ะเพราะว่าเราชุบไปแค่แปดวิเพราะฉะนั้นเนี่ยดูตรงนี้ว่าเราใส่หัวท้ายเห็นไหมคะแล้วเราก็พัน พันแน่นๆเลยค่ะลูก ค่ะม้วนนะคะม้วน จ้ะม้วนนะคะ ค่ะทีนี้เนี่ยพอเป็นพลาสติกนะคะเราพอเราใช้จริงๆแล้วมือล้างสะอาดแล้วใช่ไหมคะเราก็ล้างให้สะอาดบ่อยๆแล้วก็ถ้าใช้พลาสติกเนี่ยมันจะไม่ค่อยถนัดแล้วเราก็ตัดครึ่งค่ะ มันก็จะออกมาเป็นครึ่งๆแบบนี้นะคะ ตัดแล้วนะคะ ในอันนึงเนี่ยค่ะบางครั้งเนี่ย ลูกค้าเราอยากทานทั้งหมูยอทั้งปูอัด เราก็ต้องทำทั้งสองอย่างนะคะ ทีนี้ พอจะทำเป็นกันหรือยังคะนักเรียน นะคะ ออขอย้ำนิดนึงนะคะว่ามายองเนสตัวนี้ค่ะอยู่ได้ถึงหนึ่งเดือนนะคะเวลาเราจะเอามาทำอะไรเนี่ยเราแบ่งออกมาทำได้นะคะอยู่ได้ถึงหนึ่งเดือนเลยค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่ ทำไม่ยากเพราะว่าส่วนผสมก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยแล้วก็ใช้เวลาน้อยมาก นะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้นักเรียนแยกย้ายกันไปทำนะคะตามโต๊ะที่เรากำหนดไว้เนาะแล้วก็ ตอนนี้เนี่ย ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะแยกย้ายกันไปทำตามโต๊ะเลยค่ะ นะคะไปได้เลยค่ะ ทีนี้เนี่ยนะคะนอกจากครูแดงจะสอนหลักสูตร ระยะสั้นสามวันนะคะ เดี๋ยวคอร์สหน้านี้ค่ะใกล้แล้วนะคะครูแดงก็จะมีเปิดหลักสูตรเดือน เมษายนนี้ค่ะวันที่ยี่สิบนะคะจะเป็นหลักสูตรเบเกอรี่ค่ะเราจะเรียนหนึ่งเดือนนะคะแล้วต่อจากนี้เนี่ยเราก็จะเป็นหลักสูตรพอเบเกอรี่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นหลักสูตรอาหารไทยพออาหารไทยเสร็จแล้วนับเป็นเดือนๆไปนะคะถ้าใครอยากทราบก็คือติดตามเพจของเรานะคะ ออพออาหารไทยเสร็จแล้วก็เป็นอาหารว่างอาหารจานเดียวและอาหารนานาชาติค่ะห้าเดือนด้วยกันนะคะก็แยกเรียนเป็นเดือนๆไปเลยนะคะ อย่างนี้เนี่ยก็ คิดว่าถ้าสงสัยอะไรก็ถามแอดมินมานะคะแล้วก็ อยากทราบรายละเอียดหรือว่า เพิ่มเติมอะค่ะก็โทรมาที่เบอร์ที่ด้านล่างที่แอดมินให้ไว้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สงสัยในเรื่องของสูตรเนี่ยเดี๋ยวแอดมินเขาตกลงไปให้แล้วก็ถ้าสงสัยอะไรอีกก็ถามได้นะคะเดี๋ยวแอดมินพร้อมที่จะตอบให้ทุกเรื่องแล้วก็ลองไปทำชิมดูนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้แอดมินเราชิมของเราแล้วนะว่าเราต้องใส่ไข่กุ้งเยอะหรือเปล่าแล้วแต่ความชอบของเราแต่ละคนนะคะบางคนก็ไม่ชอบเลยบางคนก็ชอบมากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็สำหรับวันนี้นะคะมีอะไรสงสัยอย่าลืมนะคะฝากไว้ที่แอดมินเราได้เลยแล้วเดี๋ยวแอดมินจะตอบให้นะคะสำหรับวันนี้ครูแดงก็ขอ จบ การไลฟ์สดของเราวันนี้นะคะแล้วเราค่อยพบกันใหม่นะคะข่าวหน้านะคะว่าเราติดตามนะคะว่าเราจะทำอะไรกันต่อเนาะ โอเคไหมคะโอเคนะ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย